เจมส์น่ารักมากที่สุด
เดี๋ยวสื่อมวลชน เดี๋ยวไฟจัดให้ครับสื่อมวลชนแถว1แถว2ขอเป็นสื่อมวลชนแฟนคลับขอเป็น3 4 5นะครับพี่กวางแสงขอไม่แฟร์มาโดนช่างกล้องนะครับขอเป็นไฟเคลียร์ด้านหน้าเลยครับกราฟิกด้านหลังขอเป็นโลโก้แบบนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากรางวัลบันเทิงเทิดธรรมครับพี่กิ๊กมยุรินทร์นะครับท่านพลเอกฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขประธานกรรมการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนจะขออนุญาตมอบดอกไม้แสดงความยินดีนะครับ พี่กิ๊กขา พี่กิ๊กขา ท่านฉัตรเฉลิมครับจะมอบดอกไม้แสดงความยินดีกับพี่กิ๊กเป็นรางวัลแรกนะครับพี่กิ๊กเจ้าของรางวัลบันเทิงเทิดธรรมครับ เดี๋ยวขออนุญาตอีกทีนะครับด้านตรงกลางเส้นตรงกลางเส้นได้เลยครับ ท่านครับขอตรงกลางครับ ถือค้างไว้ก่อนนะครับ รางวัลบันเทิงเทิดธรรมนะครับท่านพลเอกฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขประธานกรรมการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนมอบดอกไม้แสดงความยินดีกับพี่กิ๊กมยุรินทร์ เจ้าของรางวัลปีนี้นะครับ โอเคนะครับกราบขอบพระคุณครับ ลำดับต่อไปนะครับ กราบเรียนเชิญหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมอบดอกไม้แสดงความยินดีให้กับครอบครัวเขามูลคดีครับ ยินดีกับครอบครัวอาลองด้วยนะครับ ถ้าปนัดดายังอยู่นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตมอบต่อเลยนะครับ ยังเรียนเชิญหม่อมหลวงปนัดดาต่อนะครับสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนครับขอให้มอบดอกไม้แสดงความยินดีให้กับน้องเจมส์จินะครับ ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจมหาชนปีที่2ของเจมส์จินะครับ ครับกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ มางานเราเป็นปีที่3แล้ว อยู่กับเราตั้งแต่เริ่มต้นกราบขอบพระคุณด้วยนะครับลำดับต่อไปเรียนเชิญดร.ชวีรัตน์เกษตรสุนทรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมนะครับมอบดอกไม้แสดงความยินดีให้กับบุคคลเบื้องหลังแห่งปีนะครับปีนี้พี่ธงครับ ธงชัยประสบครับผม ยินดีกับพี่ธงด้วยนะครับและก็กราบขอบพระคุณผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมด้วยครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณสรัน ลังคสิริประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มปิโตรเลียมชั้นปลายบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมอบดอกไม้แสดงความยินดีให้กับน้องปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับกับนักแสดงหญิงแห่งปีในครั้งนี้ครับกราบเรียนเชิญครับ
อย่าว่าน้องดิว่าน้องเด้อ อะไรนะ ทำไมเขาสวย อะไรนะ
ขอบพระคุณนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญ คุณธนาชัยประสิทธิ์รองประธานอาวุโสบริษัทโอสถสภาจำกัดเป็นผู้สนับสนุนงานเราด้วยนะครับมอบดอกไม้แสดงความยินดีให้กับคุณเปอร์ครับพิธีกรแห่งปีในปีนี้ครับ น้องเปอร์เชิญครับ
ด้วยแสงในใจ ของ นี่ real time หน่อยดิ real time
ขอบพระคุณนะครับคุณธนาชัยประเสริฐจากโอสถสภา ต่อไปนะครับเรียนเชิญอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับคุณพิมพ์ระวี วัฒนวรางกูลมอบรางวัลให้กับทีมนะครับพี่หนุ่มนะคะละครโทรทัศน์แห่งปี สุดแค้นแสนรักนะครับ
รางวัลละครแห่งปีค่ะ พิมพ์ใส่โน้ต
ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณวิรศักดิ์โคสิทธิ์ไพศาลกรรมการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนมอบดอกไม้นะครับแสดงความยินดีให้กับ ผู้กำกับภาพยนตร์แห่งปีนะครับ สำหรับเรื่องฟรีแลนซ์ เรียนเชิญเลยครับ
real time ไงจะได้
ไม่ก็ออก
ก็เป็นพิมพ์โน้ตแล้วมัน
ไม่หาย
ขอแสดงความยินดีกับพี่กรณ์
ขอบพระคุณนะครับลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณจิราพรภูสุวรรณกรรมการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะครับมอบดอกไม้แสดงความยินดีให้กับคุณเบนชลาทิศสำหรับรางวัลศิลปินเดี่ยวแห่งปีครับ เบนเธอร้องไห้หนักมากเลยวันนี้ หลายคนตั้งคำถามนะครับว่าศิลปินกลุ่มแห่งปีกับเพลงแห่งปีก็คือ 25 Hour กับวงเคลียร์เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเขาจะเดินทางไปรับรางวัลที่ช่อง9นะครับที่ห้อง Nine Entertain เองเลยนะครับเดี๋ยวจะนัดกัน ลำดับต่อไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทีมงานได้ไหมคะ
พิธีกรแห่งปีนาย
ทีมงานใช่ไปไหนนะ พอดีทีมสร้างสรรค์อยู่ไหมคะนี่ไงให้คุณเต๋อรับแทนอีกทีอีกรางวัลหนึ่งได้ไหมครับ สำหรับอีกรางวัลหนึ่งนะครับสำหรับทีมสร้างสรรค์ก็คือทีมเขียนบทของฮอร์โมนนะฮะเรียนเชิญคุณพิเศษจียาศักดิ์นะฮะกรรมการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนมอบดอกไม้แสดงความยินดีกับทีมสร้างสรรค์แห่งปีด้วยนะครับสำหรับทีมเขียนบทฮอร์โมนซีรีส์นะคะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายรูปหมู่ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปปู่นะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปปู่เดิน พี่จีกับพ่อรองขึ้นไปสัก2 step บันไดนะครับ ปุ๊กลุกยืนข้างล่างปุ๊กลุกสูงอยู่แล้ว ขึ้นข้างบนได้ไหมครับอีกสัก2 step อีก step นึงได้ไหมครับพี่ กิ๊ดขาพี่กิ๊ดเชิญตรงนี้ได้ไหมครับ ปุ๊กกิ๊ดตรงกลาง
กำลังพิมพ์ เรียลไทม์
ครับเดี๋ยวจะให้ใคร กับเรียนเชิญท่านประธานบอร์ดครับเรียนเชิญท่านประธานบอร์ดครับเรียนเชิญผู้สนับสนุนครับเรียนเชิญกับเรียนเชิญหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลครับถ่ายรูป บันไดกลางเลยนะครับ เดินเลยครับบันไดกลางเลยครับ ได้เลยครับได้เลยครับ หรือข้างบนครับมี step จะได้ดูสูงขึ้นมาหน่อย สามท่านขึ้นบนได้ไหมครับด้านหลังนะครับเป็น step นิดนึงครับ ได้ไหมครับช่างภาพ ไฟยังไงคะ อ๋อไฟด้านหลังไม่เอาเลยครับพี่ขาไฟเนี่ยค่ะที่พุ่งออกมาเนี่ยค่ะ
ไฟเปิดหน้ามืดเกินไปครับ
โอเคไฟหน้าขอไฟหน้ากว่านี้ครับขอไฟเคลียร์กว่านี้ครับข้างหลังอารองแถวหลังสุดไม่เห็น follow ได้ไหมครับ มันลึกไงมันลึกไปเนาะ follow ยังอยู่ไหมครับช่วยเรานิดนึง ข้างหลังตกไฟอะค่ะ ทุกท่านครับโทษนะครับขยับซ้ายของทุกท่านมาอีกหน่อยได้ไหมครับ อีกหน่อยครับพี่ตรงอีกหน่อยนึง โอเคครับทุกคนขยับตามนะครับ
ยิปปี้อย่ามาดู อะไรคือยิปปี้อย่ามาดู ท็อปเนี่ยท็อปถ่ายอยู่โทรศัพท์ใครอ่ะ เฮ้ยท็อปถ่ายใส่ ถ่ายไว้นะ โทรศัพท์พี่โป
ได้นะครับ
โทรศัพท์พี่โป
กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมงานในวันนี้คนที่ได้รางวัลยืนรอก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีพิธีการอะไรเล็กๆน้อยๆกราบขอบคุณทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณพลเอกฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขประธานกรรมการบริษัทอสมทจำกัดกราบขอบพระคุณท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะครับท่านรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกกราบขอบพระคุณผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมนะครับกราบขอบคุณคุณสลันจากปตทคุณธนานะครับจากโอสถสภาแล้วก็ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วย ขอเรียนเชิญ ท่านศิวพรชมสุวรรณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ถ่ายรูปกับ คณะผู้ได้รางวัลนะครับ ครับ แถวหลังลงมาอีกบันไดหนึ่งได้ไหมครับเยี่ยมเลยครับ น้องเพนเค้กคะ น้องเพนเค้กเชิญข้างหน้าเวทีหน่อยค่ะมีแฟนคลับเอาของมาให้ค่ะ น้องแพนเค้กยังกลับหรือยังคะมีแฟนคลับช่วยตามน้องแพนเค้กให้หน่อยค่ะ แพนเค้กเหรอคะ มาแล้วนะคะน้องแพนเค้กเชิญทางหน้านิดนึงค่ะ ทุกท่านอยู่ก่อนนะคะ มีพิธีกรรมนิดนึงค่ะวันพรุ่งนี้วันเกิดน้องแพนเค้กเราอยากจะร้องอวยพรวันเกิด 27 ล่วงหน้าให้น้องแพนเค้กสักนิดนึงนะคะและอายุ 27 ด้วยค่ะขอให้ทุกคนในนี้นะคะร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ให้กับน้องแพนเค้กนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอเค้กก่อนทีมงานเอาเค้กมาอยู่ค่ะ ใช้โอกาสนี้ให้น้องเซอร์ไพรส์ให้น้องนิดนึงไงคะ วันที่ 27 อีก 2 วัน พอดีแสงสวยพอดีเลยทุกท่านอยู่กันครบก็ได้ร่วมวันเกิดกับน้องแพนเค้กเลย ทีมงานก็ตกใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่ได้เตรียมไว้ว่าจะตอนนี้ มาแล้ว อย่าให้นักร้องนำดีกว่าฉันว่าดีกว่าเบนทำงานหน่อยได้ไหมคะ ร้องนำนิดนึงค่ะ
เค้กมาหรือยัง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. จี Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday, dear Pancake. Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ อีกนิดเดียวกำลังจะเปิดประตูรถกลับไปแล้ว <laughs> ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ ก็ โอ้น่ารักเสมอ ขอบคุณที่ให้โอกาสในปีนี้ แล้วก็มา Happy Birthday ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ พิเศษที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นการอวยพรวันเกิดที่เก๋ที่สุด พี่เต๋อเชิญเลยครับ น้องเปิร์ไว้ใกล้ๆเขาหน่อยค่ะ สุดหล่อก็อยู่สาวสวย ขออนุญาตแทรกนิดนึงนะครับผู้ที่ขับรถนิสสันเทียน่าสีดำชกเชยออ่าง239ให้ย้ายรถของท่านด่วนเพราะว่าท่านล็อกไว้และจอดขวางคนอื่นออกไม่ได้นะครับนิสสันเทียน่าสีดำทะเบียนชกเชยออ่าง239ย้ายด่วนเลยค่ะไม่งั้นรถท่านจะถูกยกแล้วนะคะ เป็นการอวยพรวันเกิดที่เก๋ที่สุด สวยวันสวยคืนนะคะน้องเป็นเค้ก ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับยินดีกับทุกรางวัลด้วยนะครับ
ปุ๊กปุ๊กเร็วลูกปุ๊ก